สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปพบกับต้นไม้ที่มีราคาถึง ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไม้ที่มาแรงมากๆเลยค่ะ กับโคโลคาเซียที่มีการซื้อขายกันตั้งแต่หลักร้อยจนถึงล้านเลยค่ะ แต่ใครจะเชื่อล่ะคะเพื่อนๆ ว่าล่าสุดได้พุ่งขึ้นยานไปถึงหลักสิบล้านกันแล้วค่ะ ได้มีการสัมภาษณ์คุณปูเจ้าของสวนพิษณุโลก ซึ่งเป็นเจ้าของโคโลคาเซียไซล็อก เราไปฟังกันเลยนะคะ ว่าทำไมเหตุผลใดถึงราคาพุ่งถึงหลักสิบล้านค่ะ เรามารู้จักต้นกำเนิดของโคโลคาเซียไซล็อก คือไม้บิดตัวใหม่ของไทยค่ะ เป็นลูกผสมจากต้นแม่ไวท์ลาวา และต้นพ่อแบล็คโคลอน ที่ถูกผสมขึ้นโดยคุณวุฒิศรีเจริญค่ะ ความพิเศษของเขาคือ จะเป็นไม้ที่มีใบเต็มฟอร์ม มีใบสีม่วง อมดำ มันงาและเป็นลอน ตัดกับสีชมพูแดงในส่วนของหูใบ ร่องกลางใบและกระดูกใบอย่างโดดเด่น ลงตัวจนยากที่จะละสายตามองเลยค่ะ ส่วนชื่อไซล็อก เมื่อถอดออกมาแล้วนะคะ คำว่าไซแปลว่าจิตใจ คำว่าล็อกมาจากล็อกเก็บไว้ ดังนั้นผู้ตั้งชื่อจึงตีความไซล็อกว่าคือความประทับใจตั้งแต่แรกพบนั่นเองค่ะ โดยมีคุณวิทยาตันวิทยาสวนเฮียน็อตวันเดอร์แพนแปดเป็นผู้ตั้งชื่อค่ะ มาดูกันค่ะว่าทำไมราคาถึงขึ้นยาน ต้องขอบอกก่อนไม่ใช่ว่าจะเป็นลูกผสมจากต้นแม่ไวท์ลาวาและต้นพ่อแบล็คโคลอนทุกต้นจะเป็นไซล็อก เพราะต้นที่จะได้ชื่อนี้ได้ต้องมีคุณสมบัติตรงตามด้านบนที่กล่าวไปแล้วเท่านั้น ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากเลยค่ะ แม้จะใช้พ่อแม่เดียวกัน ผสมจนได้ หนึ่งพัน เมล็ด แต่จะมีแค่หนึ่งใน หนึ่งพัน เท่านั้นที่ตรงตามคุณสมบัติของพันธุ์นี้ค่ะ เนื่องจากต้นไม้ที่เกิดจากการเพาะพันธุ์จะมีโอกาสเหมือนกับแม่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะเป็นไม้ไฮบริดตัวใหม่ ดังนั้นการชำหน่อจึงถือว่าเป็นวิธีที่จะทำให้ต้นลูกเหมือนต้นแม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยความที่มันเกิดน้อยและเพาะได้ยากจึงทำให้ไซล็อกกลายเป็นโคโลคาเซียตัวแรกที่หลายคนต่างอยากได้มาครอบครองเลยค่ะ ซึ่งสวนของคุณปูได้ปิดหน่อแลกไปแล้ว ด้วยวงเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท ขายออกไปแล้วสามหน่อค่ะผู้ชม รอรับอีกหกหน่อ แล้วจองไว้อีกสิบสองคิว โอ้ย แอดมินตื่นเต้นค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทั้งหลาย ต้นแม่นั้นตั้งราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ โอ้ย อกอีแป้นจะแตก วงเล็บมาด้วยนะคะว่าต้นแม่มีตา และหน่อเยอะมากค่ะ การซื้อหรือขายต้นไม้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมคะ เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากเพจ Green Sea View ค่ะ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ colocasiapsylocke ฝากท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้ากับความรู้ดีๆ ที่ทางแอดมินจะนำมาเสนอนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ